สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับ พวกเราทีม
พวกเราทีมอาร์คซิ
อันมิสซี่ครับ
โอเคสวยงาม
อ่า วันนี้พวกเราก็จะมารีวิว บี เอ็กซ์สามสิบเอ็ด
ใช่
นะครับ Random Booster ครับ ตัวที่แรงสุดในชุดนี้ก็คือ Tyranno Beat นะครับ Tyranno Beat นะครับมันมี combo อะไรบ้างครับน้องดิวครับ
ถ้าเป็นตัว rare สองตัวเนี้ย ถ้าตัว rare หน้ากล่องสุดเลยก็จะเป็น Tyranno Beat Ratchet เป็น สี่เจ็ดศูนย์ นะฮะ Ratchet ใหม่ แล้วก็บิดเป็นเควครับ
ครับ
นี่ก็บิดใหม่เหมือนกันครับ
ครับแล้ว ไอ้ชุดนี้ครับมันมีอะไรบ้างครับ
ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Tyranno Beat เหมือนกัน แต่เราจะได้มันเป็นตัวสีเขียวเลยครับผม
นี่ฮะ Tyranno Beat สีเขียว combo ก็จะเป็น
สวยมาก
สามหกศูนย์ กับสไปซ์นะฮะ
ส่วนตัวอื่นครับก็จะมี ไดโนฮอนสีม่วง combo ก็จะเป็นห้าแปดศูนย์เควกนะครับ ม่วงนี้สาวๆชอบแน่นอน
น่ารักสดใสปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก
ครับ ก็จะมีเฮลเชนนะครับ combo ก็คือเก้าศูนย์โอครับ ก็ นี่เลย หายากลองลงมาครับยานแดกเกอร์
ด้านเดกเกอร์สีส้ม
โดยที่ ratchet ก็จะเป็น
อันใหม่เหมือนกัน
สี่สี่เจ็ดศูนย์นะครับเป็นของใหม่แล้วก็ โรบิทก็จะเป็นพอยต์นะครับ
ที่หายากๆกัน
ครับที่เมื่อก่อนต้องซื้อแต่เลออนคอเท่านั้นนะครับคือเดี๋ยวนี้ก็นี่เลยชุดนี้เลย
นี่เลยชุดสุด
อ่าตัวนี้ก็ เป็นชาร์เอทสีดำนะครับและเชดก็จะเป็น หนึ่งหกศูนย์นะครับ ก็
ตีฮะเน้นตี
ครับก็เป็นอ่าเป็นเฟกนะครับ อันใหม่เนี่ยครับก็ ตัวเหล็กเนี่ยมันเขาจะเคลือบอ่าเคลียร์มาแล้วนะครับมีความ สวยงามวาววับอยู่นะครับตรงนี้
เคลือบทุกตัวเลยฮะตัวใหม่
ใช่เราจับด้วยสัมผัสดีมากครับฟินเลย
ใช่ เหมือนแบบ เราออกรถมาใหม่ๆแล้วสีรถมันเคลือบแบบเงาเงาลื่นๆอะไรเงี้ย
เออเนี่ยสัมผัสมันแจ่มแจ่ม่มาก
ใช ผมว่าข้อดีอ่ะคือมันจะเงานานแต่ว่ามันจะเงาไม่เท่าแบบพวกล็อตแรกๆ
อืม
ที่แบบเขาจะเงาวิบเลยแต่แป๊บเดียวเขาก็จะเทาๆหมดๆแต่อันนี้มันจะออกหม่นๆมาตั้งแต่แรกแล้วแต่มันจะแบบ มันจะเงานานใช่ใช่มันจะไม่ค่อย
มันจะไม่น่า drop ขนาด
drop สวยมากสวยมากครับ
ใช่ใช่ เดี๋ยวเราก็จะมา รีวิว ไอ้เจ้า Tyranno Beat กันเลยดีกว่าครับว่าตอนวิ่งกับตอนสู้มันจะเป็นยังไงนะครับ ดูกันเลย
ใช่แล้ว เดี๋ยวพี่จอร์จเขาจะทิ้งสีแดงนะเพราะเขาไม่ชอบเขาจะใช้แต่สีเขียว
ทิ้งไว้ในตู้ทิ้งไว้ในตู้
อ๋อทิ้งไว้ในตู้
โอเคโอเค
เออทิ้งไว้ในตู้ โอเคเราไปชมกันเลยครับ
ครับ
ไ
ไป
ผมไป
ป
เดี๋ยวจะเป็น running test ก่อนครับ
เรามาดูกัน
อืม
มันไม่ได้แฮะ
มันไม่ค่อยโดดฮะ แต่ว่าก็ซิ่งมากเลย
เออรอบนึงเหรอแบบเอียง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองอีกรอบแบบเอียงๆดูนะ อีกสักรอบอีกสักรอบ โอเค
อ่าเดี๋ยวเราจะมา test battle กันเลยนะครับ นี่
โอเคครับ
เทโรบิกับ
อีกตัวหนึ่งจะเป็น Wizard Rod เก้าหกศูนย์ Ball ที่เป็น meta อยู่ณปัจจุบันนะครับ โอเคครับ
อ่ะ
มา three two one go shoot โอ้
โอ้ย
มาแล้ว
ต้องเจ้าของจริงๆนะ
นี่เป็นไงล่ะ โคตรเท่โคตรแรงโคตรอันตรายนะครับ three two one go
three two one โอ้ย
โอ้ย
สวยๆเลย
นี่
เดี๋ยว ตอนนี้จะเป็น combo ลับที่เราคิดกันไว้นะฮะของพี่จอร์ดแต่เราจะยังไม่บอกนะครับ ว่าเป็น combo อะไร
อ่ะ
เดี๋ยวมาลองเจอกับ Phoenix เก้าหกศูนย์ Taper นะฮะ three two one go ชุบโอ้ย
อืม
three two one go ชุบโอ้โหอุ้ย มีคนแอบเห็น ไม่เบิร์ดนะฮะ แต่แบบเราจะให้ดูปั๊บความลับครับความลับ โอเค โอเค ก็จบกันไปแล้วนะฮะกับ Metal Test แล้วก็ Running Test ของเจ้า Tyranno Beat นะครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่จอร์ด
โอ้ย วิ่ง วิ่งออกบ้าง <laughs> วิ่งออกไอติมฟินิชบ้างนะครับ แต่ว่าตอนมันชนโอ้โหรุนแรงมากนะเพราะว่าตัวน้ำหนักเบียดค่อนข้างจะมีน้ำหนักมาก รองมาจากฟินิกวิงแค่ตัวเดียว
ใช่ แล้วอีกอย่าง Bitquake ครับ คือเท่าที่ผมดูอ่ะ มันจะเหมือนกึ่ง low flat แล้วก็กึ่ง gear flat ด้วยครับ
อืม
เวลาวิ่งอ่ะ ถ้าเข้าลายดีๆหน่อยมันก็จะพุ่งแบบพุ่งแรงมาก
อาจจะ
อาจจะคุมยากๆหน่อย
เอออาจจะเล่นยากหน่อยแล้วก็ถ้าเกิดฝึกฝนก็อาจจะทำให้มันเก่งขึ้นมาได้
ใช่ ทีนี้ตัวของเขาครับก็สามารถเปลี่ยน part ต่างๆได้เผื่อบางคนแบบอยากเอาชิ้นส่วนอื่นๆมาประกอบเพื่อให้เข้ากับมือตัวเอง แล้วก็อาจจะเก่งขึ้นได้ในอีกระดับหนึ่ง
อืม
ใช่
แล้วแต่ combo
เปิดปากกันเองครับว่าใครชอบเล่นแบบไหนนะครับ อืม อ่ายังไงวันนี้ก็ ก็ขอขอบคุณสถานที่นะครับ ที่ อ่าร้านจีนแดง มิลแอนเบียนะครับครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้พวกเรามาถ่ายคลิปคลิปนี้นะครับ
ในรอบที่ผ่านมาเราก็มีการแข่งขันกันไปบ้างเนาะ ถ้าใครอยู่ฉะเชิงเทราครับก็ติดตามได้ที่เพจของจีนแดงได้เลยครับ จีนแดงมิลแอนเบีย เผื่อบางทีมีการแข่งขันรอบถัดไปก็ มาร่วมสนุกกันได้
เผื่อแบบว่ามีรางวัลพิเศษพิเศษ อาจจะมีคนสปอนเซอร์รางวัลแบบ
อ่าใช่
Tyranno Beat สักตัว
โอ้โห
มั้ง
อยากเห็นอยากเห็นหน้าเลยใครวะ
ล้อเล่นครับล้อเล่น <laughs> หรือไม่ก็อาจจะเป็นแบบพยัคฆ์ขาวอะไรเงี้ยสักตัวหนึ่ง
เออ ไม่แน่ ไม่แน่ไม่แน่
ไม่แน่ไม่แน่พยัคฆ์ขาวไม่แน่ครับ
ไม่แน่ไม่แน่อันนี้ไม่แน่ งั้นก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าเพิ่งปิดคลิปหนีไปไหน เรามี combo แนะนำจากน้องแอนดิวกาฟูมาฝาก เล่นโดยพี่จอร์ดแปดริ้วของเรา การันตีโดยการได้ใช้ combo นี้ได้แชมป์เป็นสมัยที่ สอง หรือถ้าต้องการดูคลิปเต็มทุกแมตช์สามารถดูหลังจากคลิปนี้จบได้เลย
Ready set three two one go เฮ้ย จอร์จได้ Dark Age กับ Ready set three two one เฮ้ยเฮ้ยเกือบหลับ เฮ้ยเฮ้ยเกือบหลับ ครับโชเบตโชบิตครับ ไทยแลนด์กับ
ไลโน่
ไดโนเสาร์ครับ Ready set three two one go shoot เล่นสองให้ตาย คู่เดิม
ยิงยังไงนะยิงยังไง
Ready set three two one go shoot บอกไม่ต่อ